จุลจอมเกล้าได้สำเร็จนะครับเพราะงั้นท่าน นะครับแขกผู้มีเกียรติที่มาวันนี้นะครับหากได้
หันหลังมาเลย ของม้า
สัญญาณสิ่งนี้
เดี๋ยวนะคะ
นะครับก็
อ๋อนี่เขาเอาไปที่
ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับว่าป้อมพระจุลจอมเกล้าเปิดให้ท่านเข้าชมแล้ว
สาขา ไม่รู้กี่กล่องไม่รู้
นะครับขออนุญาตครับ มันไม่มีอะไร
เนี่ยของพี่พรมนใส่ไปก่อน
นะ
แน
เราพอเนาะ
่
เห็นอันตรายนะอันตรายพื้นที่เราเห็นกรอบ
เดี๋ยวเราจะไปรับจ็อบ
กระเป๋าอยู่นานเราต้องตรวจสอบนะครับเหมือนเดิมนะฮะท่านก็สามารถเข้าชมห้องนิทรรศการได้นะครับภายในจะเป็นห้องราชันสุริยกาลที่5นะครับชื่อนะครับเป็นของมูลที่ว่ามูลพลเรือนะครับสวม
เล่นหนังกับเขามั่ง
นะครับพระมาลานะครับถือพระแสงกระบี่ในท่าเตรียมพร้อมนะครับซึ่งเป็นพระเสถียรไทยนะครับท่านทรงให้ไว้นะครับเพื่อให้ดูเหมาะสมนะครับกับพื้นที่ป้อมพระจุลจอมพระบรมราชาก็อย่าลืมนะครับถวายราชสักการะนะครับเสร็จแล้วก็นะครับสามารถเข้าดูนะครับห้องราชการได้อย่าลืมนะฮะในวันหยุดนะวันหยุดราชการนะครับ จะครับเป็นนะครับวันมงคลก็คือเป็นวัน อังคารนะครับซึ่งตรงกับพระองค์ท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวันมงคลมากนะครับซึ่งตรงกับ วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเพราะงั้นท่านที่เข้ามาบริเวณนี้นะครับก็อย่าลืมถวายสักการะนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่จะนะครับ บูชาเหรียญร.5ก็ที่ซุ้มดอกไม้ธูปเทียนนะครับท่านเห็นเลยอยู่ด้านหน้าเลยนะครับวันนี้ท่านมาแล้วอย่าลืมนะฮะหรือจะเป็นธงนะฮะธงราชนาวีหรือธงช้างแดงเป็นธงโบราณนะฮะ เมื่อท่านนำไปแล้วก็สามารถที่จะไปขึ้นที่บ้านเพื่อเป็นมงคลได้นะครับแต่มีเคล็ดลับนะครับมีครูอาจารย์ท่านแนะนำให้เอาธูปเอาเทียน หรือธูปป้ายที่ปลายธงนะครับแล้วไปติดไว้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ อยู่ทางด้านซุ้มนู่นนะครับซุ้มดอกไม้ธูปเทียนได้เลยครับครับไปดูได้นะครับท่านซุ้มเป็นซุ้มไม้ทางนั้นอยู่นู้นนะฮะมีธงนะครับเป็นของชมรมคนรักป้อมพระจุลนะฮะธงนะครับแล้วก็วัตถุมงคลก็เป็นของกองทัพเรือของมูลนิธิแล้วก็ไปชมดูได้นะครับ